เอาครับกล่าวสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อแล้วก็ช่องต่างๆกันแล้วกันเนาะเพราะมันหลายช่องอ่าเขากระจายไปอ่าเมื่อนี้ดีใจครับหมู่พวกเพื่อนฝูง เกือบสามสิบกว่าปีไม่เคยเจอหน้ากันอ่าบ่เคยเจอหน้ากันอ่าได้ฟังแต่เสียงให้เจ้าอ่า <laughs> พรชัย วรรณศรีอ่าเจ้าของผลงานเพลงฝ่าพากลางใจพี่น้อง
โอ้ แล้วก็ผลงานเพลง
อ่า อ่าที่ดังๆทะลุมากับกินแป้งแห่งความหลัง
กินแป้ง
นี่แหละครับ
เนาะ กินเหล้าขาวจีบสาวคู่น่ะตะกี้เนี่ยหมู่พวกกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าหัวรีพอแหลมเด้อนี่
ครับผม
สวัสดีพี่น้องครับผม
อืมอ่าสวัสดีพี่น้อง
ว่ามันสามร้อยล้านวิวแล้วบ่ครับ
เออ
ฮะ
พอใดเราพูดอันนี้เขาก็บ่ได้เบิ่ง
สามร้อย
สามร้อยล้านวิวแล้วครับ
สามร้อยวิว
ทำไรล่ะ ทำไร
พี่น้องเขาไปกดนะครับแล้วเขาไปกดกดกดติดตามแล้วก็กดเอ่อแชร์ไป
ทำช่องหรือยังอ่ะเนี่ยหัวหน้ามีช่องมีช่องเป็นของบ่ล่ะ
ฮะ มี
เออก็บอกให้ตีมันจะได้กดติดตาม
พรชัย วรรณศรี Channel
อ่า
โอ้ครับมีเอ่อชอบความนะครับเด้อ
ครับ พรชัยวรรณศรี
พรชัย
พรชัย
Channel
วรรณศรี Channel
วรรณศรีชาแนล
อ่าฝากไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อทั้งลูกศิษย์ของปู่นาคมหาลาภ
ซึ่ง เป็นโมฮักโมแพง ของปูนาค
อ่าทุกๆช่องเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องพรชัย วรรณศรี Channel ก็แล้วกันเขียนคำว่าพรชัยวรรณศรีมันจะขึ้นรูปแม่นบ่ว่าน่ะ
ครับ
แมนแมนแมน
อ่าจะขึ้นรูปกับพี่น้องกดอ่าติดตามให้แน่พี่น้องป้องปายเป็นคนลูกศิษย์ลูกหาปู่นาค
พรชัยวรรณศรี Channel Channel
อืมมีเส้นเอาความให้
แล้วก็สิมีเพลงพร้อมแม่นบ่ครับ
ฮะ
นะ
เพลงที่อัลบั้มที่
บ่มีครับบ่มีบ่มี
บ่มีบ่ครับ
โอ้มีมีมีแต่การ
สิเป็นตั้งแต่เห็นแต่ช่องนั่นแหละเป็นมาทาง
ครับ
โอ้แค่นั้นเอง
แต่ก็บ่ใครได้ถ่ายคลิปลงบ่ได้ดอกแต่ว่าก็ฝากพี่น้องที่ติดตามช่องของปู่นาคนะครับ
ครับ
อืม
ปู่นาคมหาลาภนะครับ กดไปติดตามพรชัย วรรณศรีให้นำแน่เด้อมีโอกาสก็สิมาร่วมกิจกรรมนำ
ครับ
ครับ
หลายๆอย่าง
เออนั่นละบ่เห็นหน้ากันโดนแล้วนี่พี่น้อง
จักปีแล้วครับเนี่ย
สามสิบปีสามสิบปี
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี เพราะว่าต่างคนต่างไปปูนาคกับมานั่งยุงซี่
ครับ
เอาแม่คู่มานั่งไว้ <laughs> อ่าปูนาคกับมายุงซี่เพิ่นก็ไปทางด้านสายบันเทิงแม่นบ่
ครับ
อ่าปูนาคก็เลยตัดตอนนั้นตัดไปเลยเด้ ตอนเข้าใหม่ๆน่ะ ตอนมาเอาอย่างทั้งสิ้น แม้กระทั่งชีวิตตัวเองอ่าที่หวนกลับขึ้นมาก็ยันว่าเฮ็ดตามสังคม
อืม
ได้ไปหาหมู่หาพวกต่างๆว่าตะกี้ขันเฮามาแล้วมันมันมันบ่สำเร็จอ่ะ
ครับ
เพราะเพิ่นบ่อยากให้มายุ่งเกี่ยว
อืม
อ่าเมื่อเราปฏิบัติเสร็จแล้วเรียบร้อยกลับกลับเข้ามาแต่ว่าบ่ได้เป็นนักร้องและผู้นำที่ร้องเพลงสองเพลงก็คือผู้นาคอ่านประวัติให้ฟังกันละแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาติดตามว่าที่ปู่นาคมาร้องเพลงว่าหน่อย เพราะบ่นเพิ่นไว้
ครับ เป็นเพลงบูชาปู่ย่า
เพลงบูชาปู่ย่ากับปู่ย่ามีสำนันละบ่เห็นหลายดอกเฮ็ดเพลงใหม่พี่น้องเห็นก็ให้หัวหน้าผู้แต่งเพลงให้หัวหน้าผู้ร้อง
ครับ จากดำจากดำปากกาปูนาคครับเพลงมักสาวแหล่
อยากให้เพิ่นมีเพลงหนึ่ง อ่า อืม
เป็นบ่ครับ
จะเข้าห้องอัดวันเสาร์นี่มั้งเนี่ย
ครับ โอ้ ครับ
อ๋อวันเสาร์นี่ว่าสินัดท่านนี่นะบ่หรือเมืองว่าวันเสาร์มันตรงกับวันไหนแหละได้นัดแขกไว้บ่ไปเบิ่ง
วันเสาร์ตรงกับ
ตรงกับวันเสาร์
วันที่
วันที่ฮะ
วันเสาร์ตรงกันกันกับกับวันเสาร์
โอแมนอยู่ครับ
เออแม่นอยู่หัวหน้า ไม่รู้นะ
เสาร์ที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองนะครับ
อ่ายี่สิบสองว่างอยู่
อ่ายี่สิบสอง
ยี่สิบสองว่างอยู่พอดีอ่าสิพาหัวหน้าเพิ่นไปเพราะท่านได้บอกท่านนี้ดอก
ครับ
คือสิอยู่ว่างอยู่ดอกหัวหน้าเพิ่นน่ะนะ
บ่ค่อยว่างเด้
เออบอส
เมื่อคืนก็เมื่อคืนก็อยู่กับเพิ่นล่ะเมื่อคืน
บอกงอ
เช้านี่ก็อยู่กับเพิ่นนั่งคุยกันนั่นแหละ
อืม
ก็เลยเว้าเรื่องนี่แหละเรื่องลานถ้ำนี่แหละ
อืม
เพิ่นเลยว่าไปเล่นไปเที่ยวเบิ่งติล่ะว่าซั่นของเพิ่นยิ่งใหญ่อยู่นึกว่าอยู่หม้องพู้น
เอ่อ
ครับ
นึกว่าอยู่บ้านหยังเกาะ
บ้าน
บ้านอ่า
เก้าหน่อยป่ะครับ
บ้านเก่า
เก้าน้อย
บ้านเก้าน้อย
น้อย
ครับ
บ่แม่นว่าซั่นอ้าวก็เห็นตั้งแต่อยู่ใน YouTube เนาะเห็นว่าเพิ่นเปิดร้านนะก็เลยเออมื้อนี้เดี๋ยวมาฮอดบ้านแล้วก็เลยมาเบิ่งจักหน่อยว่า
ครับ
มันเป็นจั่งใด
เออ มาวันหนากะ มาแวะมากินข้าวกินน้ำอยู่พี่หมองนอนกับบื้อดอกพี่
แม่นกว้างกว้างดีกว้างดี
ว่าเอาสมัยตะกี้เขาไปร้องเพลงกับเดินสารวัตรมันหมดหลวง
แม่นแม่น
มา มาเที่ยวหน้าบ่แน่ครับ
เอาเป็นว่า
พรชัย วรรณศรีอาจสิได้เป็นนักร้องที่ร้องเพลงบูชาปู่ย่าเฮา
แอนครับ
อะ
ก็ขอฝากฝากไว้ที่ไว้น้องกันเฮา
ให้ต้อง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 รอว่าให้ปรึกษากับอันนั้นเพราะว่าจะให้พรชัย วรรณศรีมาร้องเพลงเกี่ยวกับปู่ย่าจะให้รัฐเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ก็ได้
ครับ
นะพี่น้องขอค่อยฟังไปเรื่อยๆเพราะว่ากำลังเฮ็ดอีหยังหลายอย่างอยู่พี่น้องที่มันยังบ่ทันแล้วปู่นาคนะอยากทำให้มันเสร็จโดยเฉพาะงานใหญ่เราข้างหน้านี่
ยังบ่ ยังบ่ได้ลงตัวเพราะปานใด
อ่ายังบ่ทันได้เริ่มตัวเพราะว่า วันที่ห้าเป็นงานไหว้ครู
ครับ
ครับ
อืม
วันที่ห้าวันที่ห้ากุมภาถ้าเพื่อนมาได้มา
ห้ากุมภา
อ่าเพื่อนมาได้มา มาเปิดตัว มาเล่นมาหัวน้ำมูน้ำบวกวันนั้นเป็นวันไหว้ครูใหญ่ครอบครูใหญ่
อืม
ซึ่งดวงศิษย์ทั่วโลกเขาจะมาก็จะจะได้เห็นหมู่อาจจะอยู่แต่ในวงการบันเทิง
ครับ
นะบ่ค่อยได้มีเวลามาขอบครูบ่ค่อยมีเวลาได้มาทำจังซี่เพราะสมัยเป็นนะผมก็ไปเตะตะกร้อตีมวยขาควายกินแล้วขาวมันบ่รู้จักมือหรอกว่ามือใดกูครอบครูน่ะอ่ามีแต่ไปหูเมืองมาว่าแต่แจ้งไปงานนี่เท่านั้น
ครับ
แม่น
นะพอมาอยู่ซีเรารู้จักว่าเออวันนี้เป็นวันอะไรทำอะไร
อืม
นะให้ชีวิตของเขามันดีขึ้น
ออกมาจังได ดีจังซี่
นะ ปีหนึ่งมันมีเดียวตอนนี้วะนะวันครอบครูไหว้ครูปีหนึ่งก็บ่แม่นว่าปีได้ขึ้นจะไหว้ก็ไหว้ปีหนึ่งสองเทื่อบ่ได้ดิปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้น
มีครั้งเดียวครับ
นะพี่น้อง อ่าอาจจะว่ามุมดีใจเมื่อนี้หมู่พวกมาหานะมาเล่นเพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน
ครับซุมื้อนี้พี่เพิ่นใช้นี่
ทำมันทำไมสมัยตะกี้นี่มานั่งอยู่สิบ่ได้เนี่ย
ครับ
มันตั้งแล้วเด้นี่มันตั้งแล้วเด้นี่อ่ามันมีแล้วเด้เราให้แก่ตัวเนื้อเสือก็ไล่กันแล้วเด้เนี่ย
ครับเป็นเป็นเป็นธรรมดาเนาะครับปูเนาะอ่า
ตอนนี้ตอนนี้บ่ไหวแล้ว ตอนนี้บ่ไหว
ซุมื้อนี้ได้ออกอัลบั้มเพลงบ่ครับซุมื้อนี้ครับ
ก็มีอัลบั้มเก่าๆแหละครับ
อืม
เพลงก็เฮ็ดอยู่บ่กี่เพลงบางเทื่อเฮ็ดมาแล้วก็บ่ออกขี้คร้านเฮ็ดมันมัน
คือบ่ออกแหน่ครับ ออกโลดครับ
มันยาก
อืม
ออกแล้วมันยาก ออกแล้วมันก็เงียบ
โอ้
ถ้าเราทำ
เพราะทุกวันนี้มันเป็นอยู่เป็นช่อง YouTube เป็นช่องไผ
ยูทูบหลายกว่า
ครับ
ช่องมันเป็น
อืมนะครับ
ผู้ใดมี FC หลายกับผู้นั้นไปโหลดได้
ครับ
แต่ผู้ใดบ่เคยมีคนติดตามก็ออกไปมันก็ก็เปิดไปส่ำนั้นล่ะแป๊บๆ
ตอนนี้
ครับ
บ่กี่ บ่กี่แสนวิวว่าง่ายแสนวิวนี่ก็ยังยาก
ปู่นาคเฮ็ดมาจากเดือนสองเดือนกว่า
อืม
อันเนี้ยยังบ่ทันได้ฮอดหมื่นอยู่เด้เจ็ดแปดพันหนึ่ง
เนี่ย
แต่ก็ได้เจ็ดแปดพันหนึ่งแต่ว่าก็บ่ได้ไปนั่นหรอกเพราะว่าเราทำไว้ให้ให้ลูกศิษย์ลูกหามันทำบูชา
ก็ได้ดอกเดี๋ยวก็ได้ เอาทำบูชาบ่เป็นหยังดอกทำบูชา
เอาบ่ได้ไปสนใจเพราะว่าเราไม่ได้ทำลิขสิทธิ์ไว้
เพราะเพลงจังซี่ ครับ
อ่าที่เขายากเข้าไปนั่นก็คันเอามาลง YouTube มันก็บ่ได้บ่ล่ะ
บ่ได้ครับ
ลิขสิทธิ์เพลงซึ่งนี้เหมือนกันเด้นี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้นะผิดหมดเลย
ไม่ได้
เคยเห็นอยู่บ่ร้องเพลงเจ้าของถูกจับ
นี่ก็ถือ
นั่นน่ะยังสั่นอยู่
แสดงว่าเคยเห็นบ่ครับนี่อ๋อ
จ่ายลิขสิทธิ์เจ้าของคือกันครับ
ครับ
อืม
จ่ายทุกเพลง
อ๋อ
ได้ทุกเพลงคือกัน
จ่ายเป็นรายปี
ครับ
อ่าถ้าเขาบ่จ่ายบ่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อกฎหมายพี่
ครับ
มันมีในสัญญาอยู่แล้ว
บ่มีแต่ตะนะโมนี่
ภาษีรายได้เห็นบ่
ได้ยินบ่
แม่นบางคนบ่เข้าใจว่า
ครับ
เอ้า เจ้ามาเจ้าคือบ่ร้องให้ข้อยเนี่ยข้อยก็เลยอยากร้องอยู่แต่บางเทื่อจังซี่ล่ะ
ครับ
อืม
ยิ่งไลฟ์สดแฮ่งตายเร็วตอนนี้
นี่ไม่ได้บ่ได้
แฮ่งตายเร็วบ่
แฮ่งตายเร็ว เขาจ้องจับอยู่ในหั่นน่ะเขาบ่จับอยู่ไกลดอก
นั่นแหละเป็นจังซั่น
โอ้ นี่แหละครับยุคโซเชียล
อ่า ยิ่งไปลงในช่อง YouTube ยิ่งตามง่าย
ยิ่งตามง่ายใช่ไหมครับ
ตามง่ายครับ เขาก็จะเอากับคนที่เป็นเจ้าของช่องนั่นแหละเขาไม่ได้มาจับเราหรอก
ครับ
สมมุติ
เป็นรายได้ก็จะเด้งเข้าไปเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
ของ อ่า
ครับ
ก็เท่ากับช่วยเอาเงินให้เขาก็ไม่เขาไม่ว่า
ก็คือเฮาไลฟ์สดอะไลฟ์สดปุ๊บกับเพลงปุ๊บมันมันสิบอกขึ้นแดงทันทีเลย
แม่นนั่นแหละครับ
ครับ
ขึ้นแดง
ถูกต้องทันทีเลย
เอาซุมื้อนี้กันอยู่กับไอ้สัญญาอยู่กับค่ายใดอยู่บ่ครับ
อิสระครับ
อิสระ
อิสระเหนืออื่นใดตอนนี้
อ๋อเป็นค่ายอิสระ
สบาย
อิสระคือปูนาคนี่ล่ะ
โอ้โอ้อิสระก็คือ
แสดงว่าอยู่ไข่
ทั่วไป
อ่า ไปไหนได้
มี
อิสระไปไหนก็ได้ร้อง
แต่ว่า
อ๋อครับครับครับ
ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเราร้องเพลงเก่าของเราที่มันมีลิขสิทธิ์ของต้นฉบับเขาเราก็ต้องจ่ายเป็นราย
ร้องไหนก็ได้
ครับ
เดือน เป็นรายปี แต่ว่าได้จ่ายมาสองปีแล้วล่ะ
เข้าใจ ถ้าบ่จ่ายปุ๊บก็คือ
ค่ายอิสระ
ก็ถ้าเขาจะเขาจะเอาไปลง YouTube หรือว่าถ้าเขาเจอเราในงานใหญ่ๆอีเวนต์ใหญ่ๆเขาก็ต้องเขาก็ต้องขอเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์
ครับ เรียกเก็บคืนคือเก่าโอ
ก็คือเขาไปจับบนเวทีนั่นแหละบางเทื่อน่ะลงลองลง
้ ครับครับ
จับค่า
มาแล้วเขาก็ว่า
เพลง
เออ
จับค่าหนังคาเขา
มันจะมีฝ่ายลิขสิทธิ์ไปดูแลไง
โอ
บริษัทเขาไม่ได้ออกมาแต่เขาแต่งตั้งคนรอบข้าง
้ ครับ
คนที่ดูแลลิขสิทธิ์เขาก็จะมาดู ก็เหมือนกันนั่นแหละ ช่องแต่ละช่องก็เหมือนกันนั่นแหละมันมีฝ่ายกฎหมายดูแลอยู่ แล้วมันเป็นกฎหมายแบบว่าเป็น เป็นคล้ายๆยูทูบเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วแหละใครทำอะไรเขารู้กันอยู่แล้ว
เอ อครับครับเราจะเบิ้ลเพราะว่า
ใครจะเอาของใครไปยังไงก็ ก็รู้
ยุคโซเชียลนะครับยิ่งเร็วก็ยิ่งรู้เร็ว
ใช่ คุณเอาไปลงได้แต่คุณเอาไปลงได้แต่รายได้ที่มันก็มาของเจ้าของอยู่ดี
ครับ
ของช่องหลักอยู่ดี
ทำทำถ้าใครอยากจะเกี่ยวกับเพลงต้องทำช่องอีกช่องหนึ่ง
ใช่
เกี่ยวกับการบันเทิงเสียลิขสิทธิ์ที่เขาโดยตรงเหมือนคือเกษมชัยน่ะ
เออ ใช่
ครับ
ที่ผู้ใหญ่ทำหนังมันว่า
เอาลงได้ แต่เขาไม่ได้ว่า
ให้ฉายหนังให้ฉายหนังกะคือเสียลิขสิทธิ์เรื่องภาพยนตร์ปีละเจ็ดพันเหรอ
ครับ
นั่นแหละ ก็เหมือน
อ่า
เจ็ด
กัน
ปีละเจ็ดพัน
พันครับปรึกเอ่อโทรไปหาทางลิขสิทธิ์แล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ
อ่า
เอาว่าจะให้ฉายหนังอยู่นี่ผู้ใดมาบุญได้กะฉายหนังอยู่นี่นะเราสามารถลงอะไรของเราได้หมดเนี่ย
ได้แล้ว ได้หมด
แต่ต้องเป็นกระทรวงวัฒนธรรมก่อนครับที่อุดรธานี
อ่า อ่านั่น
ทำให้ถูกต้องทุกอย่างครับ
เออ
ทำถูกต้องดีที่สุด
ครับ
บ่ให้มันมาฮ้อนเฮาได้ซุมื้อเนี่ย
ครับผมโทรไปถามเขาละ
เดี๋ยวก็วุ่นวายครับ
เออเออ
เดี๋ยววุ่นว
ให้ดีที่สุดคือให้ถูกต้อง
หมุนไหวหมุนไหวที่หลัง
อย่าทำให้ถูกต้อง
สบายใจเบิดนะครับ
มันบ่เหลือบาบ่แรงหรอกแต่มันรำคาญ
หมุนหวยแล้วเนาะ
หมุนหวย
หมุนหวย
เออ
ถ้าจับได้ก็เป็นแสนพุ่นว่า
ถ้า ถ้าถ้าเขาอย่างนี้ก็บอกดิถ้าใครเข้ามาแล้ว มาสร้างความรำคาญ
ใช่
มาสร้างความวยามาซะ
เออ
อ่า
มันเป็นสถานที่ส่วนบุคคล
อ่าเหมือนช่องต่างๆให้กัน อ่าผู้นาคบอก ปู่นาคไม่เคยห้ามในการมาถ่ายทำวิธีของปู่นาค หรือขอตัวเลขปู่นาคไป
ครับ
ปู่นาคยินดีต้อนรับช่องแต่ถ้ามาแล้ว คุณต้องสร้างสรรค์อืมมาแล้วต้องสรรสองต้องผ่านหลักเกณฑ์
อืม
ครับ
อ่าต้องผ่านหลักเกณฑ์ของบ้านของเมืองซะก่อนเนาะเอาวันที่หาเด้อกันว่างลงมาเด้อ
อืม ครับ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 
อ่าวันที่หาแล้วมาเบิ่งน้ำแหน่ว่าเป็นจังไดอ่าเมื่อนั้นลูกเต้าเล่าหลานลงนอกทั้งใดก็สิมาที่นี่นะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันเสริมครูครอบครูเสริมเพิ่มชะตาอ่าต่อราศีแก้ปีชงอย่างต่าง
อื ม
ๆ ซึ่งปีนี้เป็นปีเสืออ่าผู้ใดเกิดปีหัวก็ระวังปีหมูระวัง
โอ้ถือกันมาครับ
มันบ่ถือกันนี่
งัวกินเสือเสือกินงัวหรือเปล่า
อ่านั่นน่ะเพราะฉะนั้นมันระวัง
โอ้เสือกินงัวเลยเนาะ
อ้าวว่าได้งัวน้อยงัวน้อยนี่นี่
งัวกินเสือ
ว่าไรบ่เนี่ย
งัวน้อยงัวน้อย
เออ
งัวนอนกินซ้ำงัวยามมื้อแลงซ้ำนี่ล่ะนี่
ว่านอนกินจับ
ครับ
เวลานี่ล่ะงัวเขียวเยือนตัวเพิ่น
อืม ธรรมดา ลูกหลานอ่าเกิดไม่ให้รุ่นเขาบ่ท่านรู้จักหยังคือเฮานะ
อืม
ทุกมื้อเด็กน้อยทุกมื้อมันเกิดมาสมัยเนาะวะน่ะ
แม่นครับ
พอมีพ่อมีแม่เฮ็ดไว้คือสมัยเฮานี่บ่โทษไถหน้าลูกตาเถอะเกียโลกาทวนทวนอยู่
แต่ว่าซุมื้อเขาว่านางต้องแอกสิฮู้บ่ครับปู่
อืม
เด็กซุมื้อ
มาโห
เด็กน้อยบ่ฮู้
นางต้องแอก
หูจักตาหูจักตาคุ้ยคู่คู่ตาตา
บ่ก็
คุ้ยผีบ้าหญ้าบ่กิน
กูบ่ตา
เออ
อ๋อ
คุ้ยคู่คู่ตาตาคุ้ยผีบ้าหญ้าบ่กินแม่นบ่ล่ะอ่าส่วนว่ากินแต่น้ำอย่างเดียว
ครับ น้ำถ้าสดแห้งก็ไปแห้งบ่ครับ
อ่าเออนั่นน่ะสวดแท่งกันเลยถามหัวหน้าเนี่ยแล้วสัมผัสอยู่ประจำนั่นน่ะหัวหน้าอยู่ทางหลังนั่นน่ะหัวหน้าผู้น่ะสัมผัสอยู่ประจำอยู่ทางหลังน่ะ
แล้วซุมื้อนี้พี่พรชัยอยู่เอ่อไสครับนี่
อยู่ปทุมครับ
ปทุมธานีครับโอ้
ไปไปบ้านอาจารย์พยัคฆ์
อยู่ปทุมธาน
บ่ไกลกันตัวกับอาจารย์พยัคฆ์บ่ครับ
บ่บ่ไกลกันหมู่นั่นน่ะ
ี
เขตปทุมธานี
ที่จริงนัดกับหมู่ไว้หมู่เพิ่นว่าติดธุระ
แต่อยู่อยู่พุ่นมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ
โอ้
ยี่สิบ
หลายปีแล้วตัวครับ
กว่าปีแล้ว
อาจจะว่าห่างกันบ่ค่อยได้ไปผู้หนึงก็ไปสายบันเทิงผู้หนึงก็ไปสายธรรมะซึ่งมันสวนทางกันเด้อ่ามันสวนทางกันเด้อ่าสวนอย่างหนึ่งผู้หนึงเข้าวัดเนาะ
ครับ
อ่าผู้หนึงเข้าสถานบันเทิง
แม่น
คันหมู่มาหามันบ่คันเฮาเอาน้ำเปล่าให้กินเนี่ยคันผู้ลางคนน่ะโอ้ยบักฮามึงเอ้ยคือบ่เราอย่างให้กินน่ะมันติดเฮาเด้บัดมันติดผู้พี่บัด
เออ
นั่นแหล้ว
อ่ามันก็เลยมาหากันบ่ได้หมู่พวกก็เลยหายไปนะอ่าแต่ว่าก็ดีใจอยู่ว่าเห็นหมู่เห็นพวก มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะไอ้เรื่องซุ้มมื้อนี้ก็เฮาก็เห็นนั่นละความดังไม่คงที่แม่นว่าเพื่อนความดีสิคงทนเฮาถึงจะอยากถือเอาความดีไง
แม่น แม่น แม่น
แต่ความดีเฮาไปอยู่ไสเฮาบ่ตายเทื่อเด้ไปทางไหนก็ได้
ครับ
อ่าไปทางไหนบ่ตายเพราะเป็นอย่างที่เรามีความดีอยู่ในตัว ดังเห็นว่าบุ้มเดียว
ผู้แตก
อ่าผู้แตกลงมาลงที่ดินให้เขา
ครับ
อ่าเห็นว่าไปแบบบ่สร้างฟังบ่ล่าเห็นว่าพี่น้องพ้องไปหลายอย่าง <laughs> มันจะเป็นอย่างสั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไปยึดติดตรงนี้ ยึดติดได้ขึ้นเนี่ยสองพันห้าร้อยกว่าปีแล้ว
แม่น
ที่ยืนหยัดอยู่เสียคือพระพุทธเจ้าเรา
ครับ
อ่านะโมพุทโธธรรมโมสังโฆเนี่ยอยู่สี่สอนลูกสอนหลานนะชีวิตบั้นปลายของแต่ละคนมันมีอะไรมากแน่นอนนะคือหมู่พวกนี้กันนะตอนเราอยู่เนี่ยเราก็อยู่สิดิปูนาให้กันเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ตอนเขาเป็นแค่ก็อยู่สิละมันก็ไปตามน้ำไปตามน้ำไหล พอเรากลับมาหยุดอยู่ตรงนี้ เราก็เป็นบุคคลอีกคนหนึ่งอ่าคือปูนาคนะเวลาออกไปข้างนอกก็ไปเป็นสมมติพราหมณ์ก็ยกลูกหลานแต่พอเรามาแล้วก็คือลูกหลานพระเจ้า
ครับ
เขาก็อยู่สี่ซอยเหลือลูกศิษย์ลูกหาไปนะดีใจเด้อเมื่อนี้เห็นหมูเห็นพวกมาหา พี่น้องวัดที่หามาอาจจะได้เห็น อ่าพรชัยวรรณศรีร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
อ่าร้องเพลงให้ฟัง ถวายปู่ถวายยาอ่าถวายปู่ถวายยาเพราะว่า อยากให้หมู่พวกได้มาเห็นในสิ่งที่มันแปลกตา ที่บ่มีไฟแสงสี
อืม
มีแต่แสงธูปแสงเทียน
แม่นแม่นแม่น
มีผลหมากรากไม้
แสงธรรมะบ่ครับปู่เป็นแสงธรรมะ
นะ อ่ามีแต่แสงธรรมะ
ครับ
แสงธรรมแสงแสงธรรมมีสองทางเนี่ย มันสว่างก็ไฟตารถหมดเลย
ครับ
เพราะว่าไฟตารถมันไม่มีมือบอดเด้แต่แสงธรรมนำทางไม่มีวันมืดมิดไม่มีวันมืดบอด ยกเว้นเฮาสิบอดเองนะอ่าอันนี้คือให้คติธรรมมาได้อพี่น้องพ้องไปเด้อความดีไม่มีขาย
ครับ
ใครอยากได้ต้องทำเอง
นี่แหละครับ
อ่านี่คือคติธรรมของปู่นาคสอนลูกศิษย์ลูกหามานี่ยี่สิบกว่าปี
อืม
นะความดีไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเองขันเฮาบ่ลงมือทำบ่ได้นะก็คือจังพรชัยนี่อยากร้องเพลงก็ต้องไปหาเนื้อเพลงมาร้อง
ครับ
หาเพลงมาร้องนี่มาแล้วดิต้องเข้าห้องอัดหาอาจารย์ดนตรีอาจารย์เนี่ยนะต้องไปทั้งที่เปิดหลายอย่างเห็นบ่พี่น้อง
ครับ
แม่น
มาตอนเราทำมาคือกัน คือปู่นาคที่สร้างของทำกันปู่นาคเขียนแปลนก็เด้อ่าขั้นแรกอ่ะ
เฮ็ดแบบใดติ
อ่าเขียนแบบไหนเขียนแปลนก่อนเขียนแปลนมันต้องไปหาสร้างที่เลยหาสร้างได้สักวันเราก็ซื้ออุปกรณ์มาได้ดิไหนวะมันก็เป็นเข้าโค้งเป็นเรื่องเล่าที่มันไม่มีวันสิ้นสุดพี่น้อง
ครับ
อ่าเมื่อนี้ก็ดีใจเห็นหมู่เห็นพวกมาหาอ่าผู้นาก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กด
ครับ
Subscribe สุดท้ายแล้วกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากช่องของพรชัยวรรณศรี Channel ไว้นะครับ ของหมู่ของพวกอ่าของผู้นางเองเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งอ่าเล่าร้องเพลงหมู่ไหนหาได้มือเราสิไปหาตีไก่อยู่ไสแน่อ่าไปอยู่หมองหันหมองนี้แน่ฝากเบิ่งเราทำนี่เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ให้พรชัยวรรณศรีฝากอีหยังกับพี่กับน้องที่ไหนเนี่ย
เอาฝากไปเลยครับ
ครับผมสำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องอ่าปู่นาคมหาลาภนะครับก็ฝากพรชัยวรรณศรีนะครับ เด้อเป็นลูกเป็นหลานนะครับ มาลั่นถ้ำมื้อนี้ก็ถือว่าอ่าเย็นสบายนะครับอบอุ่นใจนะครับมันที่มีหยังแปลกๆอยู่เฮ็ดหนึ่งอยู่นะครับก็มีโอกาสคือสิได้มาร่วมบุญกันนะครับ ฝากไว้น้ำครับจังใดก็อย่าลืมนักร้องเฒ่าเด้อ ก็ถ้ามีโอกาสลองเพลงสู่ฟังถวายปูนะครับ
ครับ
วันที่ห้าวัน
บ่แน่ดอกวันที่
จะ
ที่ห้า
หา
ล่อครับจะล่อ
ครับ
วันที่หาบ่แน่นะ เพราะว่าผมมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบยี่สิบเก้า
อันนี้อันนี้ พรชัยวรรณศรีนี่
โอ้มามามาวันที่ห้า
สามสิบละ
ให้ใส่คำว่าอาจจะเด้อพี่น้องเด้อ
พอดี
อาจจะอาจจะ
อาจจะ
คือติดตามในช่องเรื่อยๆนะครับ
พี่น้องบางผู้บางคนอาจจะเข้าใจ
บ่ยากเราเดี๋ยวบอกจืดยังจันลากหูมาหูเพลงมา
พี่น้องพี่น้องบางคนอาจจะเข้าใจว่า เออ ไปสิได้มาพ่อพรชัยวรรณศรีโลดมันอาจจะนะพี่น้องคำว่าอาจจะ
อาจจะ อ่าถ้าเวลา
อ่ะที่แน่ๆต้องพ่ออยู่แล้วคือพรชัยวรรณฟูล
ให้พี่น้องเข้าใจ
บรรฟู
ครับบ่พ่อบ่มีเหลือครับ
อ่าฮะ
ครับ เมื่อวันที่หาถ้าพี่น้องป้องไปมากอาจจะเห็นหมู่พวกเพื่อนฝูงหลาย
ครับ
อืมบ่แน่ดอกอาจจะมี
อ่าบ่จะเป็นอาจารย์นักดนตรี
มีหลายคนอยู่บ่รู้ดอก
อ่าเพราะว่าเป็นอย่างที่เมื่อนั้น งานปูนาคมันมีเครื่องเสียบเครื่องนั้นนะไม่พี่น้อง
อืม
ครับ
พอยามบเว้นเนี่ยตอนที่กำลังสักยันต์กันอยู่เนี่ย ก็จะมีอิเล็กโทน
อืม
ครับ
อ่าของลูกศิษย์ลูกหาและกันนักร้องต่างๆอ่าปีนี้ก็จะมีอุยเอมิกาแน่ผู้ใดแน่หลายผู้หลายคนลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นนักร้องอะไรนะ
อืม อืม แม่น
ครับ
นางเอกหมอร้องหมอลำเก่าๆแน่ซึ่งเขามาถวายเสียง
อืม
อ่าหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นพรชัยวรรณศรี
คันบ่ได้ไปขายปุ๋ยแม่นบ่
ทำอะไรไปขายปุ๋ย
เอาซุมือทำธุรกิจ
เอาปุ๋ยมาขายนี่ก็ได้หรอ
ฮะทำธุรกิจยังครับทุกมือนี้ครับ
นะ ตอนนี้กำลังกำลังคุยกับคุณใหม่นะครับ เกี่ยวกับธุรกิจนี่แหละที่ขึ้นมาอุดรดูๆนี่ก็ขึ้นมา
ครับ อ๋อ ครับผม
สิเฮ็ดงานนี่แหละ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ลงตัวกัน
ครับผม
ก็เลยบ่บอกอีหยังหลายซื่อๆ
ฝากมาขายร้านทำเลยนะ
หรืออาจจะไปขายอ่าเครื่องดื่มอันใดอยากไปถูกต้อง
ได้ได้ครับได้โอ้
เอาพี่น้องค่อยติดตามเด้อ
อ่าค่อยติดตามนะครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ผู้น่าขอจบคลิปนี้ไปเพียงนี้ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะพี่น้องเด้ออาสำหรับพี่น้องชาวพุทธลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายของผู้นาคทั้งหลาย วันที่ห้าใครรบอ่าใครเคารพและศรัทธาอ่าในตัวพุทธศาสนาและกล่าวของผู้นาคให้มาไหว้ผู้ผู้ใดเป็นลูกศิษย์ผู้นาคโดยตรงสายญาติธรรมพ่อล่างไม่ล่างผู้นาคเชิญเบิดเปิดเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
ับ สวัสดีคัร
บ
คัรับสำหรับ
บ